ตรง นะครับ คุณครูมีเรื่องจะพบปะพวกเรานะลูก ทุกวันนี้สถานการณ์นะครับ โลกของเรานะครับ ค่อนข้างจะมีความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติธรรมชาตินะครับ ภัยจากสังคม สื่อโซเชียลออนไลน์นะครับ ซึ่งคุณครูจะนะครับ ชี้แจงแนวทางการซ้อมนะครับ ซักซ้อมการเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ แล้วก็ภัยรอบตัวนะครับ นะครับ นักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ขรม. นะครับ การหารรวมมากเนาะ นักเรียน ทำไมมีจุดสั่นสะเทือน แผ่นดินไหวลูก หลบ หลบครับ หลบ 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 แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว หลบใต้โต๊ะ นักเรียนครับ
เบานะ บ่แม่นโยนแฮงๆ เด้
โอเคครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตรานะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะอธิบายให้เราฟัง นักเรียนครับ เกิดแผ่นดินไหวครับ มีจุดสั่นสะเทือนทำยังไงลูก เร็ว หลบ หลบ หลบใต้โต๊ะ นักเรียนหลบใต้โต๊ะนะครับ ถ้าแผ่นดินไหวเริ่มไหว เราวิ่งออกไปนอกนะลูก โอเคไหมครับ เอาเลยทุกคนรีบออกไปเลยรีบออกไปเลยลูกวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไป เร็ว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 วิ่งวิ่งลูกเท้าช่างมันลูกไปเลย อ่ะโอเคเริ่ม สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะฮะ วันนี้มีใครขาดไหมครับ
มีค่ะ
มีคนหนึ่งเนาะ นักเรียนได้กลิ่นอะไรไหม้ไหม เฮ้ย มีควันอยู่ตรงนั้นไฟไหม้ครับนักเรียน
หมอบเอามือปิดจมูก
ไปเร็ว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 
หมอบหมอบ
หนึ่งสองสามไปเอาเร็วเร็วขาดออกลูกเร็วไปไม่ลง ไปครับไปไปเหม็นเหม็นควันเหม็นควันเร็ว